สวัสดีครับพบกับช่อง King 3 P Channel ครับ เสร็จอีกแล้วครับ ย้ายอีกแล้ว ยังไม่หายเหนื่อยเลยครับ เพิ่งลงมาเมื่อวานครับ ย้ายอีกแล้วครับพี่น้อง
ทำงานเร็วฮะ
มาเร็วเค็มเร็วครับ นี่ครับพี่ตะ2 นิ้วอีหยัง2 บาทบ่
อยู่กับยายสาครนี่ย้ายทุกวัน
อันนี้ก็ เมื่อคืนไปปล่อยน้ำใส่นาน้องกับจานโอครับ เงี้ยนะ
ไม่กลับบ้านได้ล่ะ
ไปซุ่มโจมตีนั่นเลย
ไม่กลับบ้าน
ใช่ไหมธง
ผมไม่รู้ครับผมไม่ทราบ
พระเองฝันเห็นเมื่อคืนใช่ไหม
ใช่พี่เนาะ
ว่าอาฮิงนี่ไปซุ่มปล่อยน้ำใส่หน้าน้องครับ บอก ฝนไม่ตกก็วางไข่ได้ครับฮิงบอกว่างั้นแหละ แม่นวะ ใช่พูดความจริงเป็นสิ่งไม่ตายนะ
มันไม่ใช่
ใช่ พี่ฝันเห็นเองอยู่เมื่อคืนว่าเองไปวางไข่แถวสระเอง
คิดถึงผมขนาดนั้นเลยไม่ฝันเห็นผม
สงสัยไปยามต้นจบกไอ้ต้อมครับไปดูสถานการณ์ว่า ต้นจบกตายหรือไม่ตาย นี่ครับบรรยากาศรอบๆครับ ตอตะก็ลีลาทำอะไรอยู่นะครับ นี่ครับให้คนแข็งแรงยกแก๊สครับ ดูครับดูมือเดียวเลยครับ ธรรมดาที่ไหนอะฮิง
ไว้กลางระวังเจอเปลี่ยนใจนะไว้กลาง เอารถไถไว้ดันปิดก็จบแล้วน่ะ
เอาไว้แค่นั้นเลยว่ะเอาไว้ที่ศีรษะ
ย่ยกมือเดียวเลยครับดูสิ ทำลายนะดูแข็งแรงมากเลย ถ่ายแต่ฮิงก็พอแล้วเนาะ ถ่ายแต่ฮิงก็พอแล้ว นี่ครับ อยู่ไปอยู่มาของเริ่มเต็ม6 ล้อแล้วครับ จักอะไรมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมตะ ตะมาฝากเด็กจักถ้วย เอาของมาฝากเด็กถ้วยนึงมา ถ้วยนะ
หลบสิครับไม่ยกหลบหลบครับ
อันนี้เสื้อผ้าใครนี่
เสื้อผ้าดัดออด
โอ้
ยังไม่ได้ซัก
ประจำเดือนมา
ผมไม่เชื่อ
ไป
สาบัดกระดองครับ
จะพาไปถาม
สาบัดกระดองครับเลยแต่โอ้ดูเขาครับนี่โอ้ยเหลืองมากโอ้ยสั่นโอ้โหอ่อนหนาวเป็นสันน้อย
โอ้ยเข่าสั่นเลยจันโอ้ยช่วยหนูดูสิหนู เมื่อคืนไม่ได้เลย
นี่เห็นไหมไอ้ฮิงยังบอกไม่ได้เลยครับ
ยิงยังไม่ได้เลยแต่ยิงอ่ะ
ผมไม่เชื่อหรอกครับสองคนนี้น่ะถ้ากลับบ้านนี่มีแผนครับสองคนนี้นี่ ไม่ธรรมดาครับ เพราะเมื่อวานวันของถมบ้านกวดครับ บรรยากาศดีมาก อาศัยว่า ขอพ่อแม่มาเที่ยวครับขอพ่อแม่มาเที่ยวแต่มา จีบอาฮิงครับ ว่างั้นแหละ อ้าปากก็เห็นลิ้นไก่แล้วครับอาฮิงนี่ มาถึงก็ว่าแต่เขาสิบัตรของตัวเองนะขาสั่นเขาไม่เห็นว่าเลย เห็นว่านี่ขาสั่นอยู่เด็กๆๆๆอยู่
ถังอีกนึงอ้วน นู่นที่ไม่ได้เทน้ำที่ล้างจาน
นี่ครับเรียบร้อยดีครับ เรียบร้อยดีไม่ไงสอน
โอเคมีสอน
เออ นี่ก็เหนื่อยครับเห็นอ้าปากฟอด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 เออนี่อ้าว ตกมันแต่เสาเลย ตะเน็ตกาก ใช่ตะระเบิดแบต
ได้ขวดน้ำใหม่แล้วเท่ไหม
นี่ครับ ตะระเบิดแบตครับ
อยู่บ้านอยู่บ้าน
อยู่แบ้ นี่ครับย้ายอีกแล้วครับวันนี้ พามาดูจานออสเก็บสระครับ ดินด่วนมาย้ายเลยครับ ดินด่วนมาวันเดียวย้ายเลย นี่ครับที่อาบน้ำเมื่อคืน
เรื่องอะไรตรงนี้ฮะ
รองเท้าหายครับ รองเท้าหายข้างหนึ่งว่ะ
หาแล้วไอ้เจ้าเมื่อกี้เมื่อเช้า
นี่ครับลืมรองเท้าครับ
มันตกน้ำเนาะใครเตะตกน้ำไม่รู้เมื่อคืนอ่ะ
นี่เตะกันเองแหละ
โอ้
นี่ครับ ดินด่วนมาวันเดียวก็ย้ายเลยครับ แค่นี้ครับ ฝุ่นมากเลยครับ เอาเทเลอร์ครับ สุดมือก็แค่นี้ครับ100 กว่าเที่ยวครับงาน ครับ ต่อจากลูกนู้นครับ น้ำจากสระนี้ก็ซึมลงไปตรงนี้อีกครับ เล่นแล้วครับ เป็นตาเน็ตกากแล้วฝุ่นหัวจะลุ่มตุ้มตำเลย มองอะไรไม่เห็นเลยครับ มันเป็นแป้งนะผมว่า แกล้งครับโดนแกล้งครับ ฝุ่นมากเลยครับมันเป็นแป้งนะครับ ละเอียดมาก แป้งทาหน้าไม่ได้ครับอันนี้เป็นผงๆครับพูดผิด ถ้าแป้งเอาไปทาหน้าครับ
ผมถอยรถต้นข้าว
<laughs> เจ้ากำลังไปเอาเทรลเลอร์อยู่ครับ จอมทำลายครับนี่ เบิ้งรถเจ้าของนี่ เห็นว่ารถแรงครับ สิตั้มต้นมะพร้าวครับ เบิ้งครับว่ารถเพิ่นแรงนะเฮ้ยงึดหลาย นี่ครับ ลั่นก็เพราะไอ้ตัวนี้เลยครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ย แต่ตัวนี้มันสั้นเกินครับผมว่าน่าจะยาวกว่านี้หน่อย น่าจะยาวมาถึงนี่ครับ สวยเลยผมว่า อันนี้มันสั้นเกินมันดูน่ารัก นี่ครับลูกพิตะ มีคนเฝ้าทิฟฟี่ด้วย ฝาครอบก็เงาอยู่นะครับ ของแท้ครับ สีก็จะหวานแหววหน่อยนะครับ คนขับก็หวานแหววครับนี่ คนขับก็หน้าตาดี แต่เสียดายมีลูกมีเมียแล้วครับ <laughs> เมียนปะ
ได้หมด
ว้าวถืออีก
ความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย
ยากาแฟสด <laughs> เล่นท่ายากอีกแล้วครับจานออดโอ้ มองขึ้นมีแซวซะหาขึ้นมั่วซั่ว
ตักพุทธเลยวะ
มันหนักขลังเลยนะ เล่นท่ายากครับแต่เช้าเลย
แง้งเหี่ยวอะไรวะนี่ วิ่งขวางลาด้วยวะนี่ ต้นกระเดาด้วยอาจารย์เอ้ย
โอ้ยเดี๋ยวบิดตัวครับบิดตัว
โสมยนเนาะคันนี้
งาน โซ่ก็จะหย่อนหน่อย ปั่นล้อครับเอาเชิง รอยายทวดมารับครับเนี่ยยายทวดยังสตาร์ทอยู่เลยแต่โอเช็คอยู่ นี่ครับบิดเลยครับบิดโอ้โอ้ดัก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 
จานวันนี้ใช้เก็บชัดเจน ตั้มนี่ เย็นต้นกระเดาตั้งหลัง
โอ้ย ไม่มีปัญหาครับ ขับจนชินแล้ว นะ
เทพเทพ
ซื่อล่ะ รอยายทวดออกมารับครับ มาแล้วครับยายทวด ยายโอ้ แสดงว่าหน้าเหลืองๆนะเนี่ย ยายทวดครับนี่ครับ คำคูณมากครับคันนี้ ทำอะไรนอกจากรถ ดังนะกึกกักกึกกัก ขยับสิ ฮะเอา
อะไรเสีย
ฮะ
อุบาท
เฟืองท้าย ดังเหมือนเฟืองท้ายมันยกขึ้น ดังกึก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 เลยครับ เตรียมตัวย้ายครับ ถอยครับถอยโอ้ถอย จันน็อตยกล้อครับ
อยากได้
ยกล้อเลยครับเอา ต้องระมัดระวังนะครับการขึ้น อันตรายครับ ต้องค่อยๆขึ้นกันนะครับ ยกตัวครับ ไหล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  เรียบร้อยดีครับ เปลี่ยนคนขับอยู่ครับ เปลี่ยนคนขับอยู่ครับ โอเคครับ ออกตัวแล้วครับ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวตามไปดูบ่อใหม่กันครับ โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามช่อง King 3K Chanal ครับผม
ยกไม้ไผ่ด้วย ยกไม้ไผ่ด้วย
กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ ตามไปดูบ่อใหม่กัน คลิปหน้าครับ